สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับกับสวัสดีนะครับ มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับวันนี้กับแนวทางหวยฮานอยนะครับสูตรเม็ดเดียวมัดรวม4นอยนะครับงวดประจำวันที่16เดือน1 2565นะครับผม สำหรับ ผลเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมเมื่อวานนี้ก่อนเนาะ นะครับเมื่อวานนี้ผลผมให้ เด่น6เด่น2นะครับวิ่งรูดที่6ไปนะครับตัวเด่นถามว่ามาไหมตัวเด่นนี่มานะครับผมแต่ว่าตัวที่เน้นนะครับมาแต่ว่ามาน้อยๆเฉพาะกิจนะครับผม เนาะ มาแล้วก็เงียบเลยนะครับสำหรับน้อยเฉพาะกิจนะครับ156กับ93 93หลุดไปนะครับ56นี้มาเข้า ตัวกลับนะครับตัวที่ผมเน้นให้นะครับในนอยเฉพาะกิจนะครับไม่รู้ว่าใครเอาไปเล่นหรือเปล่าเนาะสำหรับแนวทางเฉพาะกิจนะครับ ส่วนพิเศษปกติ VIP ตัววิ่งรูดนี้ไม่มี6นะครับหลุดหมดเลยปกตินี้มาแค่นะครับตัวเด่นนะครับเด่น2นะครับถ้าใครเอา2ไปวิ่งรูดนี้ก็มาตรงๆนะครับผม ก็พิเศษนี้หลุดไปเนาะนะครับผม สรุปแล้วเมื่อวานนี้นะครับเม็ดเดียวก็เม็ดเดียวจริงๆนะครับมาในนอยเฉพาะกิจนะครับผมในตัวเน้น5665นะครับต้อง ขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะครับช่วงนี้แนวทางนะครับอย่างที่บอกก็คือว่า ไปทั่วนะครับเนาะไปทั่ว คือแบบยังไงนะไม่ไหลเนาะไม่ไหลนะครับก็คือเมื่อวานนี้ เบิ้ลมาเยอะนะครับเมื่อวานนี้มาแปลกๆนะครับ22 77 44นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารับชมต่อสูตรเม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียววันนี้ ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นนี้ผมให้ไปที่2แล้วก็0นะครับ วิ่งลูด ให้ไปที่2นะครับผม2ก็จะมี 20 21 22 23 24นะครับ แล้วก็25 26 27 28แล้วก็29นะครับ ส่วนในหลักร้อยนะครับหลักร้อยวันนี้ ผมให้ไปที่3นะครับ หลักร้อยวันนี้ให้ไปที่3นะครับผมก็จะเป็นนะครับ3 2 7นะครับผม แล้วก็ 3 2 5 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนที่จะเน้นให้วันนี้ที่ชอบนะครับ ก็จะเน้นไปในนอย ปกตินะครับสำหรับ2เนาะที่ผมชอบนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ภาพรวมๆก็มัดรวม4นอยนะครับเนาะ สำหรับที่จะเน้นให้วันนี้นะครับที่ผม วิเคราะห์มานะครับก็คือ เดี๋ยวนะครับหาปากกาแป๊บหนึ่ง ที่น่าจะมานะครับผม ที่น่าจะมา หลักๆก็20ก่อนเนาะ20นะครับ20แล้วก็27 25นะครับ27 25เมื่อวานนี้เบิ้ล22นะครับ ผมว่าก็ไม่แน่นะอาจจะออกตัวเดิมนะครับผมให้ไปที่22ก็แล้วกันนะครับผม ส่วน3ตัวนะครับผมให้ไปที่327นะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อนๆพี่ๆรับชมแล้วชื่นชอบค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับก็อย่างที่บอกช่วงนี้แนวทาง ไม่ไหลนะครับคำว่าไหลก็คือถ้าเกิด2ไหลก็ไหลเนาะแต่อันนี้คือ วิ่งไปทั่วนะครับเนาะเพราะว่าแนวทางไปทั่วนะครับตัวเด่นเนาะตัวเด่นนี้ มาหมดทุกตัวนะครับเมื่อวานนี้ก็มาทั้ง5ทั้ง9เนาะทั้ง4ทั้ง7นะครับทั้ง2นะครับผมก็มาหมดนะครับเมื่อวานนี้นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกๆคนนะครับรับโชคกันในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ